ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีธนู สำหรับชาวราศีธนูคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และชาวราศีอื่น เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ อยู่ในราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมด เจ็ด วัน สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาทิตส่วนหนังสือดาวทิพย์เซอุสเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า บุคคลผู้มีกิจกรรมการสร้างสรรค์ นายทหารชั้นอาวุโส ผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ความปรารถนาทางเพศ ลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิด ใช้ความใช้ความพยายามอย่างใหญ่หลวง อันนี้คืออ่านจากตำราเยอรมันครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงินโอกาสที่ดีๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ในราศีธนูที่ค่าองศาที่ สิบเก้า องศานะครับ ราศีธนู สามลิบดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดหลั่นกันไป คราวนี้เนี่ย จุดที่มาสู่รังสี อันนี้ สิบเก้า องศาราศีธนู สามลิบดานี้ได้รับอิทธิพลของดาวอังคารในราศีพิจิก อันนี้ก็จะตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ย เอ่อ ตัวของคุณเองเนี่ยจะมีกิจกรรมที่คุณอาจจะต้องลงมือเข้าไปทำหรือว่า ความตื่นเต้น กิจกรรมในเรื่องของความสำเร็จ ที่เราสามารถที่จะแบบ เอ่อ ไขว่คว้าหรือ เอ่อขนขวาย ให้มาสู่ความสำเร็จในตัวเราที่เราต้องกระทำ นะอันนี้คือ อิทธิพลของดาวอังคารในราศีพิจิก แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ จุดที่มาสู่ตรงสีตรงนี้นะเขา ได้รับอิทธิพลหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศากับดาวทิพย์ วาคนุส วาคนุสนี่ก็คือเหมือนแรงผลักดัน เอ่อตรงนี้เนี่ย ในความหมายเนี่ยดวง Uranian เนี่ยอันนี้ก็ดีนะ สามารถที่จะแปลว่าการกระตือรือร้น เอ่อ ลักษณะความเป็นผู้นำ อันแข็งแกร่ง กำลังมหาศาล คล้ายๆเหมือนแบบ คุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จความตั้งใจ แล้วก็ถ้าลงรายละเอียดเนี่ย เอ่อดาวทิพย์เซอุสเนี่ยอยู่ที่สามองศาราศีสิงห์ ห้าสิบหกลิบดาเนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ ในราศีพฤษภก็คือเรื่องของเงินความรักความสุขใจ กิจกรรมที่ มีอิทธิพลทำให้ตัวเราเนี่ย สามารถที่จะประสบในเรื่องของความสำเร็จได้ แล้วก็ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยก็อยู่เรือนตาที่สิบเอ็ด เรือนตาที่สิบเอ็ดนี้ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับเรา และก็ เอ่อ ตัวนี้ ได้รับอิทธิพลของ ดาวศุกร์กับ ดาวพฤหัส อันนี้เนี่ยความหมายเนี่ยจะแปลว่า เออเดี๋ยวนะ จุดอิทธิพลตรงนี้ ทำมุมกับดาวศุกร์กับดาว พฤหัส อันนี้เนี่ย สามารถแปลว่า สมประสงค์ในความปรารถนาอันหนึ่ง การบรรลุเป้าหมายอันหนึ่งอย่างมีโชค ความปรารถนาที่จะหาความสุข อันนี้ก็คือมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ ความสำเร็จอาจจะเกิดจากเรื่องของความรักรายได้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มาแบบรวดเร็วได้ เพราะว่าพฤหัสสุนสีกับ ดาว ยูเรนัส ยูเรนัสก็คือฉับพลันทันสมัยเทคโนโลยีต่างประเทศ เอ่อไซเบอร์ พวกโซเชียล มาแบบรวดเร็ว และ สามารถแปลว่า โชคดี หรือ โชคลาภเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ การค้นพบในทันทีทันใด บังคับขู่เข็นให้เกิดโชคลาภ คือมันเป็นความหมายที่ดีแปลว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว อันนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีเรื่องของ งานเงิน นะครับ ทีนี้เรามาดู เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดีเรื่องของความรัก จุดที่มาส่วนหนังสือตรงนี้นี่คือดาวอังคารในราศีพฤศจิก แปลว่า แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่เรา มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ กระตือร้น แอคทีฟ เหมือนแบบไขว่คว้า แล้วก็ ศุกร์สุรศรีกับดาวพฤหัส แปลว่าความรักที่มาก กิจกรรมที่เกิดโชคแบบรวดเร็วเนี่ย เอ่อ ดาวยูเรนัสก็คือ ฉับพลัน พฤหัสก็คือฉับพลันที่มาก โชคที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกนะ ที่ดีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยมาดู ด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเงินที่มันแย่ๆ ดาวอังคารในราศีพฤศจิกเนี่ยแปลว่าคุณจะเหนื่อย คุณจะเหนื่อยเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับ เอ่อ งานที่คุณ คือ คือทำงานเยอะก็จริงได้เงินเยอะแต่คุณจะต้องเหนื่อย แล้วก็เป็น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลันก็คือว่า เช่นอาจจะมีงานตรงนี้เข้ามาโดยที่ว่าคุณจริงๆก็ไม่อยากทำหรอก แต่ก็ต้องทำเพราะว่า ไม่ทำก็ไม่ได้เกรงใจ อาจจะหมายถึงในเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบ รวดเร็วมาก แล้วก็ เอ่อ เป็นในเรื่องของ การพัฒนาการ ในเรื่องของตัวนี้ อพอลลอนกับ เอ่อ พลูโตเนี่ยก็คล้ายแบบว่า เราต้องการแก้ปัญหาเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ ฉะนั้นเราต้องทำงานที่มันมาก หรือ คุณต้องเข้าไปแก้ปัญหา ทั้งๆที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นของคุณ แต่คุณก็แบบ ต้องเข้าไปช่วยเหลือ แต่ว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมี แต่คุณจะเหนื่อย นะ แล้วก็อันนี้คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเงินที่มันแย่ๆ คล้ายๆกับว่าเคยทำงานสิบชิ้นหมื่นหนึ่งยกตัวอย่าง ช่วงนั้นคุณอาจจะเจอแบบสิบชิ้นอาจจะเหลือ เจ็ดพัน แปดพัน อย่างนี้ก็ได้ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ เราก็ต้องทำ เพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่มีเงิน หรือว่าคุณอาจจะแบบเห็นใจ กับคนที่เรา เอ่อ สนิทคุ้นเคย หรือแบบ ปฏิเสธก็ไม่ได้แบบนี้ แล้วก็ อันนี้คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเงินที่มันแย่ๆ ทีนี้เรามาดูด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความรักที่แย่ๆ ดาวอังคารในราศีพฤศจิกคุณต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่า เช่นนัดกันแล้วไม่มา อาจจะแบบ เปลี่ยนใจมา อาจจะแบบไม่ว่างอาทิตย์นี้ไปอาทิตย์หน้า เลื่อนมาหลายครั้งแล้วคุณอาจจะไม่พอใจบอกเลิก ผมก็พูดทุกคลิปเดี๋ยวเขาก็เลิกคุณจริงๆ คุณก็จะมานั่งเสียใจ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ รู้ไม่งี้ ไม่พูดไปดีกว่า คือบางทีถ้ามันมีเหตุการณ์ที่แบบไม่ได้คาดคิด คุณอาจจะแบบ อ๋อไม่เป็นไร ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าก็ได้ แต่ในใจเราอาจจะแบบไม่พอใจ แต่เราแบบต้องหายใจลึกๆ เราก็แบบ เออไม่เป็นไร ก็ทำงานก่อนเถอะนะ เดี๋ยวเราก็ไปที่หน้าก็ได้ ค่อยไปเที่ยวกัน ไปทานข้าว แต่ในใจเราอาจจะแบบไม่พอใจอย่างสูง แต่ต้องหายใจลึกๆ แล้วอยู่ในใจ อย่าระเบิดออกไป อันนี้ผมก็เลยมาเตือน เพราะว่าช่วงนั้นอาจจะมีดาวที่มันโครงสร้างแย่ๆ ทำมุมระหว่างเรากับเขา มันก็เลยอาจจะมีเรื่อง เราก็นิ่งๆ เดี๋ยวอาจจะแบบสองวันสามวัน อาทิตย์หน้ามันอาจจะมีดาวโครงสร้างดีๆ โคจรเข้ามา เขาก็กลับมาคุยกับเราเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีอะไร เพราะว่าเราเขาก็ยังดีกันอยู่ อันนี้ผมก็เลยมาเตือนด้วยความเป็นห่วง อันนี้คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรักที่มันแย่ๆ คราวนี้เนี่ยดาวมันจะมีสองด้าน สำหรับอธิบายด้านแย่ไปแล้วใช่ไหม คราวนี้เนี่ยใครดูครั้งแรกฟังไม่รู้เรื่องแน่นอนฟังหลายๆรอบ สำหรับคนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมีสองช่อง ช่องแรกช่อง Uranian รายเดือนหนึ่งร้อยบาท ช่องที่สอง Uranian รายแปดสิบบาท คุณเป็นสมาชิกสองช่อง คุณแอดไลน์มาเหมือนหาจุดเก้าตาฟรีมูลค่าสี่ร้อยสี่สิบสี่บาท คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้าสามสิบวันขึ้นไป ไม่มีโฆษณาคลิปทั้งสองช่องจะไม่ตรงกัน เป็นคนละคลิป แล้วก็ใครใช้ iPhone ไม่เห็นปุ่มสมัครก็ทักมา คนเห็นปุ่มสมัครทำไม่เป็นคุณก็ทักมาในไลน์ผมจะหาวิธีสมัครให้ แล้วก็ได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้าสามสิบวันขึ้นไป YouTube แบ่งรายได้ผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งได้เจ็ดสิบบาท เป็นค่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง น้ำแก้วหนึ่ง หมดละ ที่เหลือผมก็ไปหาไปหาเอาข้างหน้าเอง อันนี้พูดขำๆนะ ก็ขอบคุณสมาชิก ไม่มีสมาชิก ผมก็คงไม่ได้มาทำคลิปนะ อ่ะ โอเค เรามาสรุปคลิปนี้กัน เรามาดูนะครับ เอ่อ อาทิตย์ไหน อาทิตย์ในการโคจรจริงช่วงนั้นเนี่ย คือเรียกว่าอะไรอ่ะ สิบห้าองศา ห้าองศาอยู่ที่ราศีกรกฎ หกลิบดานี่รับอิทธิพลของดาวศุกร์ในราศีตุล แปลว่าคุณจะมีเรื่องของเงินความรัก ความสุขใจ แล้วก็กิจกรรมที่ทำให้คุณแบบมีเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ และอาทิตย์เนี่ยเขาติดกับ เอ่อ ตัวนี้นะ ตอนแรกติดคน เอ่อ ฮาเดสก่อนก็คือคุณอาจจะมีการแก้ปัญหา แล้วก็โคโนสก็คือแก้ปัญหาแล้วสามารถประสบความสำเร็จ หรือถ้าเป็นเรื่องงานคุณอาจจะแบบ เอ่อ งาน งาน งานเก่าที่เราทำรู้สึกมันอยากจะไปหางานใหม่ คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ได้ โคโนส สถานภาพที่โดดเด่นขึ้น แล้วก็ยูเรนัสนี่คือ เอ่อ ทำมุม เอ่อ สี่สิบห้าองศาอยู่ในเรือนตาที่สองแปลว่าได้ผลประโยชน์ มาแบบรวดเร็ว การติดต่อต่างประเทศ ติดต่อโลกออนไลน์ ไซเบอร์ อาจจะหมายถึงความรักที่มาจากโลกออนไลน์ก็ได้ แล้วก็ไฮไลท์เนี่ย อีกอันนึงมันเจอจุดเจ้าตาจัน จันนี่ก็คือ เอ่อ อารมณ์ แล้วก็ผู้หญิง แล้วก็ของที่เรารู้สึกชื่นชอบ เรื่องของการทำงานได้ แปลว่าการทำงานประสบความสำเร็จ แปลว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของชื่นชอบ อาจจะหมายถึงวัตถุ วัตถุ หรืออาจจะหมายถึงคนความรักความสัมพันธ์ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเป็นทิศทางดีนะ ดีคือมันมันเห็นเห็นเลยอาทิตย์ติดกับโคโนส แต่ว่าฮาเดสเนี่ยมันยังไม่ติดมาก แต่โคโนสติดโคโนสคือสถานภาพที่โดดเด่น คุณอาจจะงงโคโนสโคโนสแปลว่าอะไรกัน เดี๋ยวผมอธิบายให้โคโนสเป็นดาวทิพย์ในดวง Uranian อ่านให้คุณฟังนิดนึง ความหมายจะแปลว่า สูตรพื้นฐานสำหรับทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เด่นเป็นพิเศษ ที่เหนือสิ่งทั่วไป ที่อยู่เหนือสิ่งธรรมดาสามัญอำนาจบริหาร ความหมายทั่วไปแปลว่า ผู้ใหญ่หัวหน้าครอบครัวเจ้าของบริษัท ผู้บริหารประเทศ สิ่งที่ทำให้บุคคลเป็นใหญ่ การได้ตำแหน่งอำนาจอยู่ในมือการเปลี่ยนตำแหน่ง คือความหมายมันดี แล้วก็คุณมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของความสำเร็จ เรื่องของการทำงาน ความรักได้ อาทิตย์ก็เหมือนพ่อ จันทร์เหมือนแม่ พ่อแม่มาเจอกัน อาทิตย์ก็เหมือนผู้ชาย จันทร์เหมือนผู้หญิง เหมือนผู้ชายผู้หญิงมาเจอกัน คืออาทิตย์ก็เหมือนร่างกาย จันทร์ก็เหมือนอารมณ์จิตใจ ร่างกายอารมณ์จิตใจมาประกอบร่างกัน อันนี้มันคือความหมายที่ดีมาก คราวนี้เราดูดาวทิพย์เซอุส เซอุสนี่คือผลผลิตทิศทาง คราวนี้ดาวทิพย์เซอุสเนี่ยก็ทำมุม เอ่อ กับอาทิตย์ เห็นไหมอาทิตย์กับดาว ดาวอะไร ดาวพลูโต พลูโตก็คือการพัฒนาการที่ดี แปลว่าจะมีเรื่องของ เอ่อ ผลผลิต ทิศทาง แล้วก็การพัฒนาการ การเจริญเติบโต คืออันนี้คือความหมายในดวง Uranian การก่อตัว การว่าการก่อตัวก็คือการทำงานร่วมกัน กิจกรรมที่ทำให้ให้เราได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ เรื่องของอะไร รายได้ เรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับเจ้านายเรา องค์กรเรา ลูกค้าเรา หรืออาจจะหมายถึงความรัก ความสัมพันธ์ที่เรา ที่เราคุยกับคนที่เราคุยอยู่ อ่า อย่างเงี้ย อันนี้คือทิศทางบวก บวกที่ดีมาก แล้วก็ เอ่อ เซอุส สุรังสีกับดาวพุธกับดาวทิพย์ เอ่อ ตัวนี้ คิวบิโด คิวบิโดเนี่ยก็คือครอบครัวหมู่คณะเขาเปรียบเหมือนดาวศุกร์ เอ่อ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นทิศทางที่ดีนะ คือถ้าลงรายละเอียดเนี่ย คิวบิโดเนี่ย อยู่ในราศีมังกรก็คือดาวเสาร์ แปลว่า เอ่อ คุณอาจจะทำงานเก่าสำเร็จ ซึ่งดาวเสาร์ก็คือแคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล แล้วก็ หรือคุณอาจจะถ้าเป็นความรักคุณอาจจะเจอคนที่มีข้อจำกัด คนที่อายุมากคุณน้อยคุณรวยคุณจนคุณชายและชายหญิงและหญิงได้ หรือคนที่อยู่ห่างไกลกัน เจอผ่านโลกออนไลน์ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยก็คือเรื่องการติดต่อ communication การสื่อสาร การเดินทางความคิด หรือถ้าแปลเรื่องเงินก็อาจจะหมายถึงว่าความคิด ความคิดของฉันที่มันไม่เหมือนใครทำให้ฉันได้เงิน ทำให้ฉันทำงานเก่าสำเร็จได้ว่าเสาแปลว่าของเก่า แต่ถ้าเป็นความรักก็คือความรักที่มีข้อจำกัด เช่นอาจจะไม่ได้เจอตัวเป็น คุยผ่านวิดีโอคอลไลน์หรือ ในข้อความแต่เรารู้สึกดียังไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลย แต่ก็ยังรู้สึกผูกพันอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือผมอ่านตามดาวนะ คราวนี้เราก็มาดู ตัวนี้จุดเมษจุดเมษทำมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาครับ ดาวทิพย์โพไซดอนแปลว่าปัญญา แปลว่าคุณสามารถใช้ ความรู้ความสามารถของคุณ ที่ก่อให้เกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นใหม่คือจุดเมษคือการเกิด การเกิดขึ้นใหม่ทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์ เพราะว่า ดาวทิพย์โพไซดอนอยู่เรือนทางที่สอง เรือนทางที่สองนี่ก็คือเรื่องของดาวศุกร์ เงินความสัมพันธ์ผลประโยชน์ที่คุณจะได้ ได้ทั้งเงินได้ทั้งความรักอย่างนี้ก็ได้ คราวนี้เราเอาสมการสองตัวมารวมกัน ก็คือ อาทิตย์ศูนย์รังสีกับดาวทิพย์เซอุส center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสีหรือภาษาอังกฤษจุด midpoint ตัวนี้มาเจอ เอ่อเก้าสิบองศากับดาวทิพย์ แอดเมตอส แอดเมตอสคือวัตถุดิบต้นตอการหมุน การเข้ามาสู่ตำแหน่งนั้น ในความหมายดวง Uranian เนี่ยสามารถแปลสมการนี้ว่า ฟันฝ่าอุปสรรค อันหนัก ไปได้จนสำเร็จ ในฐานะผู้นำโอ้โหดีมาก การเริ่มต้น ที่ยากลำบาก แล้วก็ สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ คล้ายๆแบบ เริ่มต้นยากแต่เราก็สามารถทำได้ เอ่อ อสังหาริมทรัพย์ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จ นะ อันนี้คือทิศทางที่ดีเลยใช้ได้ แล้วก็ สมการสองตัวรวมกัน A บวก B ลบ C A ก็คืออาทิตย์ B ก็คือดาวทิพย์เซอุส C นี่ก็คือจุดเมษ ภาษาอังกฤษเรียก sensitive point ภาษาไทยเรียกจุดอิทธิพล ตรงนี้มาเจออะไร มาเจอกับ อังคารศูนย์รังสีกับดาวพฤหัส ในความหมายดวง Uranian แปลว่า การมั่น กิจกรรมที่ก่อให้เกิดโชคลาภที่มีเป้าหมาย เอ่อ การกระทำที่ก่อให้เกิดการออกดอกผล คลอดบุตร การคลอดบุตรนี่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปคลอดบุตรนะ คือคลอดบุตรมันก็เหมือนกับคุณได้ผลประโยชน์อ่ะ อาจจะได้เงินได้ความรักความสัมพันธ์ ได้ลูกค้าใหม่อย่างนี้ก็ได้ ได้เงินได้ผลประโยชน์ ได้ความสำเร็จ ความสำเร็จมันก็คือการเกิดใหม่ก็คือเหมือนการคลอดบุตรอ่ะ นี่คือการแปลความหมาย ความพอใจโดยทั่วไป ความพอใจโดยทั่วไป ในกิจกรรม ก็คือเรื่องความสำเร็จ อันนี้ อันนี้คือเป็นทิศทาง มันเป็นทิศทางที่บวก แล้วก็จุดอิทธิพลอีกจุดหนึ่งมาเจอดาวพลูโต อันนี้ก็จะแปลความหมายว่า ศึกนะศึกษาเพื่อความเป็นผู้นำ รู้สึกอยาก เพื่อเพิ่มประสิทธิผลให้สูงขึ้น การทำงานให้สำเร็จตามหน้าที่ การเพิ่มขึ้นของผลงาน คืออันนี้คือดีมาก ก็คือ แล้วดาวพลูโตอยู่ในเรือนตาที่สิบเอ็ดก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับตัวของเรา นะ ก็ฟังหลายๆรอบนะครับ สำหรับคนที่กด Subscribe กดไลค์ขอให้คุณประสบความสำเร็จ การกดไลค์นิ้วโป้งมาทำให้คลิปผมคนเห็นในระบบ YouTube ผมก็จะแบบอ๋อมีคนดูเยอะ โอเคเราก็ เออมารีบมาทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายนะครับ ความยากลำบากไปได้ มีเงินเต็มกระเป๋า มีการงานที่มั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆนะครับ แบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ